เพิร์ดเพิร์ดพี่มีเรื่องหลอนมาเล่าให้ฟัง
เรื่องอะไร
พี่มีที่ดินเปล่าๆอยู่แปลงหนึ่งที่ต่างจังหวัด ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ไม่ได้ปล่อยเช่าหรือมีรายได้ด้วย แต่พี่เสียภาษี แบบนี้มันไม่ถูกต้อง
โอ๊ยนึกว่าเรื่องผีที่ไหนได้เรื่องภาษี แล้วพี่มี Netflix ไหม
มี
ได้ใช้ทุกวันไหม
ไม่จ้ะ
ก็นั่นไง ต่อให้พี่อ่ะไม่ได้ใช้ทุกวัน แต่พี่มีครอบครอง สุดท้ายพี่ก็ต้องจ่ายรายเดือนอยู่ดี ก็นั่นแหละ ภาษีก็เหมือนกัน กรมสรรพากรอ่ะเขาไม่ได้เก็บจากคนที่มีรายได้จากที่ดิน แต่เขาเก็บจากการที่ครอบครองจ้า แค่พี่มีชื่อในโฉนดก็เท่ากับว่าพี่ต้องเสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ต่อให้พี่อ่ะไม่ได้ทำอะไรเลยก็ตาม
อ้าว แล้วถ้าพี่ปล่อยไว้เฉยๆเนี่ย มันก็ไม่ได้ไปหนักหัวใคร ทำไมต้องเก็บเพิ่มอีกอะ
ก็เขาอยากกระตุ้นให้พี่ใช้ที่ดินให้เกิดประโยชน์ไง ไม่ใช่ปล่อยให้รกร้าง ยิ่งรกร้างหลายปี อัตราภาษียิ่งเพิ่ม เพิ่มจนกระเป๋าฉีก ก็แค่เอาที่ไปทำเกษตรปลูกอะไรก็ได้ แต่ต้องทำจริงนะ ไม่ใช่เอาต้นกล้วยมาปักสามต้น แล้วบอกว่าฟาร์มครบวงจร เดี๋ยวกรมสรรพากรเข้ามาสุ่มตรวจจะซวยเอานะ
แล้วถ้าเป็นฟาร์มเขียวๆเนี่ยได้ไหมจ๊ะ
ได้แต่ต้องมีใบอนุญาตแต่พูดแล้วอ่ะโอ้โหไม่อยากนึกถึงกลิ่นเลยกลิ่นลอยมาเชียวมีชื่อในโฉนดก็เหมือนมีชื่อในบิลภาษี นี่ไม่ใช่หลุมพราง แค่ครอบครองก็ต้องจ่ายตามที่กฎหมายกำหนด